ก็สวัสดี ด้วยนะครับ นี่ก็อยู่ช่อง Pond_Decade เนาะ ก็ผมไม่เล่นลักทิ้งเมนกองหน้าอะไรกันเนาะ ก็ ข่าวดีคือผมปิดเทอมแล้วเนาะ ก็ที่แหละคือปิดเทอมที่นรกก็เดิมอะ <laughs> นรกก็คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ เจอเป็นกาลเทียเนาะ โอ้ก็ผมไม่เล่นลักทิ้งเมนกองหน้าอะไรทั้งสิ้นอะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เออว้าวโอ้ขอบคุณมากลบหนึ่งแพ้ ไปแล้วจังหวะนี้ เป็นซุปเปอร์ไซย่า ซุปเปอร์ไซย่ามาแล้ว โอ้โหว้าวเล่นเอ้ยนกขอบคุณมาก เอ้ยกดผิด กดผิดกดผิดไล่จะปั้นได้ไอ้ไอ้คืออะไรก็ไม่รู้เออ คุณทำอะไรคุณทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้ยจะโอ้โหแม่ง โอ้ยก็กากอยู่ดี ก็เล่นกากอยู่นี้โชว์กระสอบทรายให้เขารู้อ่ะเออ ใครแหยม ใคร ใครโชว์กระสอบทราย ชะไม่มี ใครโชว์กระสอบทรายเนี่ยถู ให้เจอชื่อผมนี่ก็อาลิมผ้าขออภัยเนาะ อ่าเจอผมแรงเนาะ วงเล็บพันผมแม่งบางทีก็เล่นโหดเกินไปอ่ะ เล่นโหดเกินไปอ่ะ ไม่งั้นนะไม่ใช่ไม่ใช่อีก เล่นฝั่งเซอร์อ่าอ่ากาเทียยังไง เอาไงโอ้โหกันเฟดขอบคุณมากน่าจะตีเล่นเฟดพอพอดีอ่ะ ส่งนกอย่างชิวอ่ะเสีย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 โดนไล่เสียโดนไล่อืมโดนไปหนึ่งจึ้งฮะ เอาไงดี คือ คือต้องแทงให้ผมอ่ะคือต้องแทงให้ผมอ่ะ คือต้องแทงให้ผม อ้า คือต้องแทงให้ผม เออขอบคุณเป็นแปลงมาซุปเปอร์สยาก่อนเออซุปเปอร์สยามาแล้ว ซุปเปอร์สยา มาช็อตมันคิวได้อะวันช็อตมันคิวโอ้โหว้าวโอ้โหกระสอบใส่เนี่ยถูกมันเดินติดอะไรวะ โอ้โห เจอกันเกมที่สองฮะ กระสอบทรายก็ยังไม่ยอมแพ้หรอก มาเกมที่สอง จัดไปเวรุส เราจะเป็นกระสอบทรายอ่ะฉันก็ยังสู้ไหวนะ ของหน้าโดนไล่ ทำไมวะ เจอตัวอะไรเปล่า เปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนเป้าหมาย แป๊บนะ โอ้ยเชียร์เกียรติที่สุดเลย ลำบากอะเล่นตัวนี้ลำบากอะกับฟอร์เวิร์ดด้วยนำกันแหละ เออเทรซี่โดนแล้ว เห็นร่างออร่าอยู่ หน้าผมจะบันเยอะสุดกว่าละ ผมต้องไปซับละ เห็นแล้วก็จำมาร์กไว้ บางใครก็อย่าเพิ่งบังใครแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ต้องเป็นซูเปอร์ซียาดิ สกิลเป็นซูเปอร์ซียาไม่ใช่หรือ มันไม่เห็น ไม่เห็นแต่กูเป็นซูเปอร์ซียาก่อน โปเชไหมโปเชไหม เหมือนตั้งใจหลอกตีไอ้เหี้ยโดน โอ้โหโดนเลยโดนจริงๆแล้วแหละ ปุ้ง มันใครโดนเปล่าก็ไม่รู้ว่าอ้าวสตันไปฮะหมอฮิลลิ่งที ต้องผมต้องไปทับก่อน เอาเอา เอาเข้าไปฮะเอา ไปอะ เออไปละ ตีว้าว เฮ้ยเจริญกระสอบทรายเฮียถูกแล้วเราอะ เอาหมอโดน หมอโดนแล้วไง เออดันไป แทง สวย ชนเมื่อกี้ด้วย โหโดนด้วยกู ดันโอ้โหดันไม่ทันฟอร์ดก็ได้อยู่ ฟอร์ดได้อยู่ฟอร์ด ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อือสวย อืม เป็นไรอยู่สเปซยา เฮ้ยหลบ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 อืม forward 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 เออสวย ถอยก่อนกูสภาพนี้ เฮ้ยแม่งเอ้ยเกลียดแดงที่สุดเลย กูเล่นตาเล่นตาที่เออสามสิบแปดแล้ว ตาที่สามสิบแปดอ่ะมึงไม่เกรงใจคำว่า ฝึกซ้อมเลย เฮ้ยดันดันดันแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยไปช่วยช่วยหน่อย จะดันให้อ่ะช่วยหน่อย จะให้อ่ะเออโอ้ยไม่ไปไทยเอาเจริญเจริญเจริญ เจริญนะเจริญ อีตัน โอ้โหไม่ทันว่ะ โอ้ยเจ็บมันไอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ เอาอีหมอ ไม่ กระสอบทรายกูกุยแหละ กระสอบทรายไม่ เป็นที่อะไร โดนแล้ว เออสตันไป คือไม่โดนเราอีกกระจอก เข้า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  เข้าก่อน <laughs> วิ่งวิ่ง วิ่งเราทำได้วิ่ง เหลือไม้เดียวด้วยเนี่ย ถอยก่อน ไม่โดนซะด้วยไม่โดนซะด้วย เออกันไว้ ไม่โดน ไม่เห็นบอลใช่ไหมไม่เห็นบอลใช่ไหม ไม่เห็นบอลใช่ไหม อย่าบอลกู บอลดูกุหลาบสุดท้าย ไม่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 คุย แย่ว่ะ บอลหลาสุดท้ายไม่โคตรยืดสุดเลย forward forward ถอยก่อน forward เออเข้ามาเลยอันนี้เข้ามาได้ ไม่ไหวไม่ไหวเออสวยไม่รอดฟอเรียบร้อย เจอการเกมสาม มาไอ้ขอเกมสุดท้ายแล้วกันของคลิปนี้ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ตามสเต็ปเหมือนของผมแหละ มันสองตายแล้วอะ ตามสเต็ปทวนเลย คูลาแกชันด้วยกายกรรมบอก เขาคือ ฮันสเตอร์ หมึกนี่เอง ตัวว่าตัวว่าไอไอไม้เรียบร้อยแน่นอนไอไม้ ฮ่าฮ่าฮ่าจุกตาย จุกได้ก็ยังประมาณได้สักครึ่งหนึ่งอ่ะ ค่ะไอไอดาวปิสเดียวอ่ะ ได้เปล่า ได้เปล่า โอเคน่าจะได้นะทฤษฎีนี้ก็คาดเคลื่อนไป ขอขอตัดตัวแบบอืม ก็ไม่มีอะไรหรอก โอ้หกสิบวิว่ะ จริงๆ เรียบร้อยก็ยังได้อยู่ ได้เครื่องหนึ่งซะด้วย ถอนก่อน น่าจะได้อีกครั้งหนึ่งอะ โอเค โอ้แม่งไกลกว่าเดิม วางไกลแท้ มา จัดไป วิ่ง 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 สวย ไม่มีไทยด้วยเอียลำบาก ลำบากใช่ลำบาก มามาเล่นอีกแล้วเหรอ นี่ไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กินหรอก โดนโดนไหม โอเคได้อยู่ ไอ้กำวิ่งตรงโน้น ฉีกตรงนี้ ไอ้เหี้ยมากูทำไม ปล่อยให้สับสนไปเล่นๆแหละ ไป สวย เก็บทิกเกอร์เรียบร้อยบอลไม่มีบอลไม่มีบอลไม่มีก็โดนตีได้สิครับ เป็นซุปเปอร์สยาก่อน เออสวย เป็นไง ภาพมีของเหลวอ่ะ เออดันไปก่อน อ้า อ้า อ้ากูก็โดน <laughs> แย่ว่ะ อุ้มไหม อุ้ยไม่ทันว่ะ เร็ว ไม่ไม่ไม่ยายอะ โดนยายายา ยายาจะพึ่งจะพึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ ถ้า ถ้าน้ำหอมช่วยแบบต้องเก็บนั้นก่อน โอ้ยเกือบหลุด บาดจริง ครับ สวย ต้องวิ่งอ่ะต้องวิ่ง ต้องวิ่งเก็บบอล สวย เตรียมแล้ว เขาน่าจะเอากูต่อ เขาน่าจะเอาตูต่อ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งหนวด โอ้โหมึงจุดจังนี้แม่ง กูว่าแล้วมันต้องที่ใส่แบบนี้ กูก็เล่นอย่างเงี้ยทุกวันแหละ คงเดาไม่ออกหรอกว่านั้นน่ะเออ เรียบร้อยแพ้ แพ้ไอ้เหี้ยแพ้เรียบร้อย เรียบร้อย บอกเลยว่า เสื้อผมกิฟน่ะแต่ฮันผมอะมาติคอนะ อย่าลืมดิ ฮึ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ มาเดี๋ยวแถมให้เล่นกองหน้า <laughs> จัดไปวัยรุ่น go มาสลับมั่ง เล่น เล่นนักเก็ตบ่อยแล้ว ประมาณสี่สิบตา <laughs> สองวัน สองสองสามวันเนี่ยนะสี่สิบตา โอ้สุดจริง กูยอมให้เลย โอ้โหเปลี่ยนฟินเนเซอร์เพื่ออะไรวะ ละทิ้งละทิ้งนักเก็ตเพื่อมากลับมาเป็นฟอร์เวิร์ดอีกครั้ง โอ้โหโจเซฟอีหาไอสัตว์ มึงไม่เก่งคำว่าแหลกเลยเหรอไอเฮียมันหน่วงไอ โอ้ย คนนี้ก็เจอบ่อยสุดด้วยอ่ะ บ่อยสุดในรอบสามวันเลย ที่ผมเล่นนัดเก็ตอ่ะ เล่นเออนักคริกเก็ตเออนั่นแหละ แต่ผมจะเรียกนักเก็ตแล้วกัน นักเก็ตที่เป็นผู้เป็นเซาชาวไซย่า แต่ว่าเขาสามารถระเบิดพลังลิงลิงยักษ์ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูดูมากเกินไปแล้ว ขอเช็คอีกทีก่อนโอเคไม่มีสะดวก อ้าวนะเต้นหญิง คืออะไร คืออะไรนะเต้นหญิง บอกเลยไอ้เฮียกูอัดกูอัดตอนเจอโจเซฟแม่งโคตรหน่วงเลยไอ้เวน อาการหนักหนักกว่าชาวบ้านเขาอะ เขาน่าจะไล่ผมแล้ว แป๊บหนึ่ง โอเค ฟูฟูฟู เออกระจอก เออข้าจะไม่ยอมเป็นกระสอบทรายในสามตายแล้วหรอก ไม่เป็นหรอก บอกเลยกูจะไม่ยอม มาดิแม่งมึงอยู่คนละฟาก เรียบร้อยละกู เรียบร้อยนะตัวเธอ ยอมโดนไป เพื่อมนุษยชาติ แล้วเขาก็มาป้อไปทางนู้นน่ะ เครื่องก็เสร็จแล้วด้วย สามเครื่องโอเคน่าสวยงามมาก โอ้โหพยายามนะครับ พยายามนะครับ เอือเอือมึงมึงก็ทิ้งกูเลยหรือ โอเคแป๊บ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 หาหาเพื่อนฮิวก่อน หาเพื่อนฮิวก่อนแป๊บนึง เพื่อนเพื่อนต้องการเรียกร้อง <coughs> เรียกร้องความสนใจ ไม่อยู่แฮะ น่าจะไปข้างเนี้ย อันอยู่ไอสัตว์เฮ้ย ถอยทับก่อนถอยทับถอยทับ โอเคผมเห็นเพื่อนแล้วเพื่อนชื่อว่าไม้ หิวแล้วหิวแล้วหิวข้าว <laughs> ยอกยอกยอก เขาวางแล้ว เขาต้องสู้ชาย ไทยขอหลบก่อนหลบช่องนี้ เคลียร์ มันเตอร์เนียมีอยู่ วาสโลไปอ้าว เอาเข้าไป บิงก็ไม่งา บิงก็ไม่มาโอ้แพ้ยับแล้วไอ้โจ ไอ้โจนาธาน แพ้แล้วโจนาธาน แพ้แล้วโจนาธาน โอ้โหกระจอกว่ะ โอ้โหกระจอกว่ะ ลำบายดี บนล่างจริงด้วยโจ โจไม่น่าเลยโจ โจสวัสดีโจสวัสดีโจ เออ เออเขาแล้วเขารู้แล้วว่าขู่ ขู่เนียนขู่เนียน ว้ายไม่โดนละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยมันก็ติดเขาไอ้นิสัยไม่ดีอ่ะเออนิสัยไม่ดีเออนิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีก็จบไป แล้วนะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์นะฮะ ใครใครดู ติดตามผลงานผมเทของผมก็ก็ subscribe เลยเนาะ เดี๋ยวก็ทำแล้วล่ะส่วนมากก็คอนเทนต์ผมก็โฟร์มาเทรดส่วนมากนะ ก็ ก็ว่าเนี่ยเนาะ ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะก็ผมขอกล่าวไปแล้วนะ ขอโชคดีแล้วกันนะฮะ อืมเออ เออ ลาละครับบายครับ
誰も旅の途中、本当の自分自身であるため歩き続けるのさ今を。